สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นวันเสาร์ในสัปดาห์ที่สี่ เทศกาลปัสกา ก็เป็นบทอ่านจากคำบรรยายจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรม โดยนักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียนะครับ ในหัวข้อบอกพระเมตตาของพระเป็นเจ้าได้แผ่ขยายไปถึงมนุษย์ทุกคนเพื่อทุกคนจะได้รอดนะครับ ท่านเขียนไว้บอกว่าแม้ว่าเรามีหลายคนแต่เราก็เป็นร่างกายเดียวกันเป็นอวัยวะของกันและกัน ร่วมเป็นหนึ่งเดียวในพระคริสต์เจ้าในสายสัมพันธ์แห่งความรัก พระคริสต์เจ้าได้ทรงบันดาลให้ชาวยิวและคนต่างศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยทำลายกำแพงที่แบ่งแยกเรา โดยยกเลิกกฎหมายพร้อมด้วยคำสั่งและข้อบังคับของกฎหมาย ด้วยเหตุนี้เราทุกคนจึงต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน และเมื่ออวัยวะหนึ่ง ต้องทนทุกข์ทุกคนก็ต้องร่วมทนทุกข์กับเขา หากอวัยวะอีกส่วนหนึ่งได้รับเกียรติ เราทุกคนก็ต้องพลอยยินดีไปด้วย นักบุญเปาโลกล่าวว่าจงต้อนรับกันและกัน ดังพระคริสต์เจ้าทรงต้อนรับท่าน เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้า การต้อนรับกันและกันนั้นหมายความว่ายินดีแบ่งปันความคิดและความรู้สึกของกันและกัน ยินดีที่จะแบกภาระของกันและกัน ทนุบำรุงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในสายสัมพันธ์แห่งสันติสุข พระเป็นเจ้าได้ทรงต้อนรับเราในพระคริสต์เจ้าเช่นเดียวกันนี้ เพราะคำยืนยันของนักบุญยอห์นเป็นความจริง ท่านกล่าวว่าพระบิดาได้ทรงรักโลกมาก ถึงกับประทานพระบุตรของพระองค์เองแก่เรา พระเป็นเจ้าได้ประทานพระบุตรเป็นค่าไถ่ ชีวิตของเราทุกคน ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากความตาย ได้ทรงกอบกู้เราจากความตาย และจากบาป นักบุญเปาโลยังได้อธิบายโครงการของพระเป็นเจ้าเมื่อท่านกล่าวว่าพระคริสต์เจ้าได้ทรงทำตนเป็นคนรับใช้ของผู้รับพิธีสุนัต เพื่อแสดงความซื่อสัตย์ของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าได้ทรงสัญญากับบรรดาอัยกาชาวยิวว่า จะทรงอวยพรเชื้อสายของเขา และจะบันดาลให้เชื้อสายของเขาเพิ่มจำนวนมากมาย อย่างดาวดาราในท้องฟ้ามิฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงปกป้องคุ้มครองสรรพสิ่งได้ทรงปรากฏในเนื้อหนังและได้บังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ได้เสด็จมาในโลกไม่ใช่ เพื่อให้เรารับใช้แต่ตามที่พระองค์ตรัสไว้เพื่อรับใช้และมอบชีวิตของเรา เป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก พระคริสต์เจ้าได้ประกาศว่าพระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อปฏิบัติตามพระสัญญาที่ทำไว้กับชาวอิสราเอล พระองค์ทรงถูกส่งมาเพื่อฝูงแกะที่สูญเสียไปคือเชื้อสายชาวอิสราเอล นักบุญเปาโลได้กล่าวว่าไว้อย่างถูกต้อง พระคริสต์เจ้าได้ทรงทำตนเป็นคนรับใช้ของผู้รับพิธีสุนัตเพื่อปฏิบัติตามพระสัญญาที่ได้ให้ไว้กับบรรดาอัยกาพระบิดาเจ้าได้ทรงมอบภาระหน้าที่นี้แก่พระองค์ทั้งยังได้ทรงมอบหน้าที่นี้ที่นำความรอดมาสู่คนต่างศาสนาทั้งนี้เพื่อเขาจะได้สามารถสรรเสริญ พระผู้กอบกู้และพระผู้ไถ่เป็นพระเจ้าพระผู้สร้างสากลจักรวาลด้วยวิธีนี้พระเมตตาของพระเป็นเจ้าได้ได้แผ่ขยายถึงมนุษย์ทุกคน รวมถึงพี่น้องต่างความเชื่อ จะได้เป็นที่ประจักษ์พยานว่าธรรมล้ำลึกของพระเป็นเจ้านั้นในพระคริสต์เจ้า จะไม่ขาดตกบกพร่องแต่ตรงข้ามจุดหมายที่แสดงถึงพระทัยดีของพระองค์เพื่อทุกคนที่หลงทางไปจะได้รับความรอดครับพี่น้องก็เป็นหัวข้อที่นักบุญซีริลอธิบายบทจดหมายนักบุญเปาโลที่เขียนถึงชาวโรมอย่าลืมว่านักบุญเปาโลนี่ก็เป็นทหารมาก่อนนะทหารรับจ้างของชาวโรมแล้วก็ เริ่มต้นชีวิตของท่านท่านก็ต่อต้านบรรดาคริสตชนในสมัยแรกด้วยด้วยการไล่ล่าฆ่าฟันจับบรรดาคริสตชนนับถือพระเยซูเจ้าและหลังจากที่ท่านได้กลับใจพระเยซูเจ้าได้ทำอัศจรรย์และเรียกท่านมาเป็นศิษย์แล้วท่านจึงเป็นคล้ายๆเป็นข้าสาวกที่จะไปประกาศให้กับผู้ที่ยังไม่มีความเชื่อหรือว่าผู้ที่ต่างความเชื่อนั้น ได้เข้าใจถึงพระเยซูเจ้า และด้วยชีวิตด้วยการอุทิศชีวิตของท่านจริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นท่านจึงได้รับชื่อว่าเป็นอัครสาวกของพี่น้องต่างความเชื่อด้วยเหมือนกันนะนักบุญเปาโลก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญมาแล้วเราเกิดมาเราก็เติบโตขึ้นมาแล้วในฐานะที่เป็นคริสตชนหลายคนส่วนใหญ่เราก็เป็นคริสตชนแต่ เกิดแล้วตั้งแต่ในครอบครัวของเรามีหลายคนที่มา เรียนคำสอนมีความเชื่อพระเจ้าประทานพระพรเราก็เป็นคริสตชนและมีหน้าที่นะหน้าที่ ที่จะต้องเข้าใจถึงพระเป็นเจ้านั้นก็ไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าสำหรับพวกเราที่เป็นคริสตชนเท่านั้นแต่พระองค์เป็นพระเจ้าสำหรับ ทุกๆคนสำหรับมนุษย์ทุกคนนั้นเรามีความเชื่ออย่างนั้นและพระองค์ก็มีวิธีการต่างๆที่จะทำให้เพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ของเราในโลกนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนที่ใดก็ตาม จะมีความเชื่ออย่างไรก็ตามนั้นก็จะได้รู้ถึงความรักรู้ถึงพระเมตตารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งความจริงเขาก็ประพฤติปฏิบัติอาจจะไม่ได้ได้มีความเชื่อเหมือนเราว่านั่นคือพระพรของพระเป็นเจ้าเขาอาจจะ เชื่ออีกแบบหนึ่งอะไรหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช่ความผิดของเขาที่ไม่รู้จักพระเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องรักและต้องให้เกียรติและเป็นเรื่องราวของเรานั้นจะต้องเข้าใจว่านั่นแหละสิ่งที่เขาได้รับความคุณงามความดีต่างๆที่เขามีเนี่ย นะ เป็นพระพรที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับบรรดาเพื่อนพี่น้องต่างความเชื่ออย่างนี้นะครับนี่เราเป็นคริสตชนเนี่ยนักบุญเปาโลก็สอนอย่างนี้นะเขียนจดหมายถึงชาวโรมแล้วบอกให้ชาวโรมรู้ว่าเนี่ยอย่าไป คิดว่าคนอื่นเป็นคนอื่นแต่เราต้องคิดว่าเพื่อนพี่น้องทุกคนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันในความรักในความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด